มาวิเคราะห์คู่ทองนะครับ คู่ทองประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นะครับคู่ทองนะครับเมื่อวานนะกราฟขึ้น นะแท่งเทียนของเมื่อวานนะขึ้นมา บิดชิดแนวต้านนะครับ อันนี้คือแนวต้านก่อนหน้า กราฟขึ้นมาปิดตรงนี้นะครับแล้วก็มีแรงขาย ลงมา หน่อยนึงนะครับ อย่างนี้นะครับกราฟมีแรงซื้อเยอะนะครับ แล้วก็ได้เบรก แนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไป แต่บริเวณจุดนี้ก็มีแรงขายอยู่นะครับกราฟมีโอกาสที่จะ อาจจะลงมา ทดสอบแนวนะครับ ทดสอบแนวถ้าไม่ผ่านก็อาจจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าทะลุ แนวรับนี้ลงมานะครับถ้าทะลุลงมาก็มีโอกาสที่จะลงต่อ นะครับ อันนี้คือแนวทางการเทรดก็มีอยู่สองทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้า ปิดขึ้นบนแนวต้านได้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ อันนี้คือ คู่ทองสำหรับวันนี้นะครับกราฟมีโอกาสที่ จะลงมาก็ได้นะครับหรือไม่อาจจะ ย่อตัวลงมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าฝั่ง แรงซื้อเนี่ยนะครับยังเยอะอยู่นะครับ แรงซื้อยังไม่อ่อนแรงนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็กราฟทำกรอบที่แคบลงครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับทำกรอบที่แคบลงขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก็ได้นะครับถ้าทะลุเบรกขึ้นอย่างนี้ก็อาจจะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าทะลุลงอย่างนี้ก็จะลงต่อนะครับ นี่ให้เราพิจารณาไป แต่ละวันแต่ละช่วงเวลานะครับคือการอ่านกราฟ นะครับ อันนี้คือแรงแท่งเทียนนะครับแล้วก็กรอบแนวรับแนวต้านของกราฟ Time Frame Day นะครับ มาดูที่ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงกราฟวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ กราฟทำยอดทำฐานที่สูงขึ้นนะครับ ทำยอดทำฐานที่สูงขึ้นมีแรงขึ้นไปต่อนะครับ อย่างนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วติดแนวต้านอ่อนแรงบริเวณแถวนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา พักตัวเอาแรงแล้วก็อาจจะขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปก็ จะขึ้นไปหาแนวต้านบนนะครับ อันนี้คือเป้าหมายของกราฟที่ที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ดังนั้นวันนี้แนวโน้มมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็พิจารณาไปตามแนวโน้มนี้นะครับ มาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ Time frame หนึ่งชั่วโมงกราฟก็ ทำยอดทำฐานที่สูงขึ้นมีแรงขึ้นนะครับ อันนี้เมื่อวานของเมื่อวานนะครับกราฟลงมาชนแนวรับนี้แล้วก็ไม่ผ่าน นะครับ ไม่ผ่านแนวรับบริเวณแถวนี้แล้วก็ส่งกราฟขึ้นไปแล้วก็ทำยอด ที่สูงขึ้นนะครับ เบรกทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ วันนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อลงมาทดสอบแล้วก็ ขึ้นต่อก็ได้นะครับ อันนี้คือใน time frame หนึ่งชั่วโมง ของคู่ทองสำหรับวันนี้นะครับ ดูแนวโน้มที่กราฟจะวิ่งนะครับ ถ้าทะลุ breakout ลงมาอย่างนี้ทะลุเทรนลงมาเนี่ยอาจจะย่อขึ้นไปแล้วก็ลงมาหาทดสอบแนวรับข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับ ลงมาทดสอบแนวรับนี้อาจจะขึ้นไปแล้วก็ ลงมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี้เราก็ต้องพิจารณาไป แต่ละช่วงเวลานะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกสัญญาณหรือ ให้เทรดตามแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่การวิเคราะห์ในส่วนตัวนะครับก็ลองไป วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับกราฟวิ่งแบบไหนนะครับเราจะหาจุดเข้าแบบไหนที่ได้เปรียบราคานะครับ จะเล่นฝั่ง ขา buy หรือขา sell พวกนี้นะครับก็ลองวิเคราะห์กราฟแต่ละจุดแต่ละจุดไปนะครับ มาดูสำหรับคู่ อี ยู นะครับ อี ยู สำหรับ Time Frame Day นะครับ ขึ้นมาติดแนว ต้าน นะครับอันนี้คือแนวต้านที่กราฟ เบรกเอาทะลุลงมาแล้วก็ขึ้นมาทดสอบนะครับ ขึ้นมาทดสอบแบบนี้นะครับยังไม่ผ่านแนวต้านนี้นะครับ กราฟจึงมีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับใน Time Frame Day นะครับ มาดู Time Frame สี่ชั่วโมงของ อี ยู นะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นมาทดสอบแล้วไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีแรงขายลงมานะครับแต่แรงขายยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับฉะนั้นกราฟจึงมีโอกาสที่ อาจจะ ทะลุขึ้นได้เหมือนกันนะครับอย่างนี้ เบรกทะลุแนวต้านจุดใกล้จุดนี้ขึ้นไปนะครับอาจจะลงมาทดสอบแล้วก็ มีแรงถ้าทำยอดสูงขึ้นได้ก็จะมี โอกาสที่จะเบรกเอากลับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงของ time frame time frame สี่ชั่วโมงของคู่ อี ยู นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้คือแนวที่กราฟมัน ติดแนวต้านอยู่นะครับ เนี่ยขึ้นไปก็ไม่สามารถที่จะทำยอดที่สูงกว่ายอดนี้ได้นะครับก็ยังติดแนวต้านอยู่นะครับ บริเวณแถวนี้มันจะเป็นจุดพักตัวของกราฟนะครับที่ อาจจะวิ่งเป็น sideway อยู่ก็ได้นะครับ อย่างนี้อาจจะย่อลงมาทด ทดสอบแนวรับจุดนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีแรงซื้อขึ้นนะครับ ก็อาจจะเบรกขึ้นไป แล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็ไปต่อนะครับ ขึ้นไปหาจุดแนวต้านข้างบนที่เป็นโซน supply zone ตรงนี้นะครับ ข้างบน ค่อยๆเก็บสะสมราคาขึ้นไปนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่แนวโน้มหลักก็คือยังเป็นขาลงมาเยอะอยู่นะครับ สำหรับคู่ จี ยู นะครับ คู่ จี ยู ใน time frame day นะครับ อันนี้ก็ลงมาอ่อนแรงแล้วนะครับ เนี่ยลงมาอ่อนแรงที่แนวรับนะครับ นะครับของเมื่อวานก็ ไม่มีแรงที่จะลงแล้วก็ไม่ยังไม่ขึ้นนะครับคือน่าจะทำ sideway บริเวณแถวนี้ก่อนนะครับ แต่แนวโน้มหลักก็ยังเป็นขาลงมาอยู่นะครับก็อาจจะ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวนี้ได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีแรงพุ่งช่วงสุดท้ายนะครับ อาจจะมีแรงพุ่งลงมาทดสอบแนวนี้แล้วก็ เบรกทะลุ ขึ้นไปก็ได้นะครับ อันนี้คือต้องระวังนะครับจุดนี้นะครับ ก็พยายามอย่า sell ที่แนวรับนะครับนะครับ คอยดูก่อนจังหวะนี้นะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง เนี่ย time frame สี่ชั่วโมงกราฟก็ บีบตัวแคบลงมาแล้วนะครับอันนี้นะครับ เริ่มพักตัวเป็น sideway นะครับไม่สามารถที่จะทำฐานลงไปได้นะครับแรงขาย หมดแรงแล้วนะครับแรงขายอ่อนแรงอย่างนี้นะครับ นั้นถ้ามีแรงซื้อที่พุ่งขึ้นมาได้นะครับแสดงว่าแรงซื้อเข้าแล้วนะครับอย่างนี้โอกาสที่กราฟจะกลับตัวขึ้นไปมีอยู่สูงนะครับ ที่กราฟจะกลับตัวขึ้นนะครับอันนี้คือใน time frame day คู่ จี ยู time frame สี่ชั่วโมงในของคู่ จี ยู นะครับ อันนี้คือสี่ชั่วโมงอ่อนแรงนะครับไม่มีแรง นี่ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะครับก็ ยังวิ่งเป็น sideway อยู่วิ่งอยู่ในกรอบของ sideway อยู่ นะครับ ถ้าใครเล่นเก็บสั้นๆได้ก็คือเล่นอยู่ในกรอบนะครับ ในขึ้นไปก็ยังไม่มีแรงขึ้นนะครับ ลงมาก็ยังไม่ผ่านแนวรับบริเวณแถวนี้อีกเหมือนกันนะครับ นี้เราก็ดูว่ากราฟจะเบรกไปฝั่งไหนนะครับช่วงนี้ก็คอยดูก่อนนะครับถ้าเบรกมีแรงขายลงมาอีกอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะลงไปหา แนวรับถัดไปนะครับแนวรับข้างล่างถัดไปนะครับแต่ถ้ามีแรงซื้อขึ้นมา สามารถทำยอดที่สูงกว่ายอดนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่กราฟ จะวิ่งขึ้นไปต่อ นะครับ อันนี้ก็ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาดูนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกสัญญาณแต่ประการใดนะครับเป็นการ เป็นแค่การคาดการณ์หรือวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ สำหรับวันนี้พอ แค่นี้ครับลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ